อ่ะน้องโอโซน น้องโอโซนกินนมหม่าม้าทำไม ฮะ โอโซนกินนมหม่าม้าทำไมอ่ะ บอกเพื่อนๆสิ
กินนมหมา
ทำไมถึงต้องกินนมหม่าม้าไม่กินนมขวดล่ะนมขวดก็มีนมกล่องก็มี
ม้วนเอาไปอย่างเงี้ยเก็บนานแล้วเดี๋ยวปวกมัน
ฮะ บอกหม่าม้าบอกเพื่อนๆให้ฟังสิ ว่าทำไมถึงต้องกินนมหม่าม้า
แม่ขี้เหนียวอ่ะ
บอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
แทนที่จะเอาห่อใหญ่ไปเลย นั่นดิ
อืมทำไมไม่กินนมขวดนมขวดหม่าม้าก็ชงให้
เหนียวเนาะ
เนี่ย งั้นกินให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วกินนม ให้เพื่อนๆดูหน่อย
มาม่าไม่ต้องถ่ายรูป
ทำไมเล่า นั่นแหละกินให้เพื่อนๆดูหน่อยอร่อยไหมดีกว่านมหม่าม้าเยอะเลย อร่อยไหมลูก น้องโอโซนอร่อยไหม ถ้าอร่อยยกนิ้วโป้งขึ้น เพื่อนๆเขาไม่มีใครกินนมแม่แล้วนะ รู้เปล่าไหนบอกเพื่อนดิควรจะกินนมอะไรนมกล่องนมขวดหรือว่านมหม่าม้า ฮะ บอกได้ไหม บอกเพื่อนได้ไหมเพื่อนๆเขาฟังอยู่นะ ทำไมอ่ะไม่พูดนะอายเหรอ เหรอ นี่ดูดินมเต็มปากเลย <laughs> ไหน เอามือเอาบอกนี่ให้กด subscribe ด้วย กดติดตามกด subscribe พูดสิลูก น้องโอโซนครับผม อายไม่พูดเลย นี่สะดือ สะดือ <laughs> ใช่ไหม อ่ะ ไหน อ่ะบอกเพื่อนหน่อยถ้างั้นว่านมอะไรอร่อยกว่ากัน นมแม่นมขวดหรือนม กล่อง หืม เร็วๆสิ งั้นก็บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนโอโซนอายไม่ยอมพูดเลย จะกินนมแม่อีกไหมบอกเพื่อนสิ เร็ว ตอนนี้จะสี่ขวบแล้วนะ ทุกวันที่ห้าธันวาก็เท่ากับห้าธันวาที่ผ่านมา เอ่อถึงวันนี้ก็น่าจะ ย่างสี่ขวบแล้วนะทำไมต้อง ต้องกินนมหม่าม้าอีกอะ
จิ้ม
ฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อน บอกเพื่อนก่อน บอกเพื่อนเพื่อน
ผมเคย
บอกเพื่อนเพื่อนว่าไงบอกก่อน บอกเพื่อนเพื่อนกด subscribe เร็ว กด subscribe ไหนพูดด้วย พูดด้วย
น่าพูด
กดติดตามกด subscribe อ่าสับ subscribe ทำท่ายังไง sub subscribe ทำท่ายังไง subscribe อ่าตกลงว่ากินนมขวดนมแม่หรือนมกล่องอร่อย
เอาเอาแบบอีกที่นะ
ฮะ
แบบอีกที่นะ
<laughs> กดอะไรนะ กด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆ
เอาแบบอีกที่นะ แบบนี้นะ
บอกก่อนเร็ว กด subscribe ก่อนนะ
กดนะครับเพื่อนๆนะกดจะไปนอนกดแล้ว
อ่ะเราโทรทำไมนะ
แต่จะไปนอนแล้ว
เราโทรนอนแล้วเหรอ แปรงฟันแล้วเหรอถึงจะนอนน่ะ บอกกด subscribe ก่อนบอกเพื่อนๆ กด subscribe นะครับเร็ว <laughs> จะกินนมแม่
กดนะคะจะใครหรือเปล่าล่ะ
อ่ะ bye bye เพื่อนก่อน ไปแล้ว bye bye จะกินแล้วจะนอนแล้ว bye bye
มันแล้ว